สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่กับงานด่วนทั่วไทย by JOBBKK เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เป็นรวมประกาศงานจัดซื้อจาก 10 บริษัทชั้นนำในกรุงเทพ เปิดรับสมัครตั้งแต่วุฒิปวช ถึงป.ตรีค่ะ ใครที่สนใจงานด้านการจัดซื้อต้องสมัครด่วนเลยนะคะ จะมีตำแหน่งอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ 1. บริษัทศรีกรุงกรุ๊ปจำกัด รับสมัครฝ่ายจัดซื้อ ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตบางเขน รายได้ 15,000 ถึง 18,000 บาท วุฒิป.ตรีค่ะ 2. บริษัทจิวเวลรี่ปรินเซสแมนูแฟคตอรี่จำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดซื้อทั่วไป ปฏิบัติงานกรุงเทพ รายได้ 15,000 ถึง 18,000 บาท วุฒิปวช ขึ้นไป 3. บริษัทเซ็นทริคเพลสจำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่จัดซื้อ ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตดินแดง รายได้ 11,000 ถึง 15,000 บาท วุฒิปวส ถึงป.ตรีค่ะ 4. บริษัทพัสดุพันธ์ไทยจำกัด รับสมัครหัวหน้าแผนกจัดซื้อจัดจ้าง ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตลาดกระบัง รายได้ 25,000 ถึง 30,000 บาท วุฒิปวส ถึงป.ตรี 5. เนสโก้กรุ๊ปจำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่จัดซื้อต่างประเทศ ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตบึงกุ่ม รายได้ 15,000 ถึง 25,000 บาท วุฒิป.ตรี 6. บริษัท APD Group จำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่จัดซื้อ ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตบางกะปิ รายได้ 15,000 ถึง 20,000 บาท วุฒิปวส ถึงป.ตรีค่ะ 7. บริษัท SGS ประเทศไทยจำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่จัดซื้อและธุรการ ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตยานนาวา รายได้ 15,000 ถึง 20,000 บาท วุฒิป.ตรี 8. บริษัทนาโอกลบอลจำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่จัดซื้อ ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตพระโขนง รายได้ 18,000 ถึง 25,000 บาท วุฒิป.ตรี 9. บริษัทคอสมิกคอนคอร์ดคอร์ปอเรชั่นจำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่จัดซื้อต่างประเทศ ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตยานนาวา รายได้ 22,000 บาทขึ้นไป วุฒิป.ตรีขึ้นไปค่ะ และ 10. บริษัทอควาไลน์โปรทาเกตจำกัด รับสมัครพนักงานจัดซื้อ ปฏิบัติงานกรุงเทพ รายได้ 12,000 ถึง 18,000 บาท วุฒิปวช ถึงป.ตรีค่ะ ทุกท่านสามารถดูประกาศงานเพิ่มเติม และสมัครงานออนไลน์ได้ ตามลิงก์ที่แนบอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีเรซูเม่สมัครงาน สามารถสมัครกับ JOBBKK ได้ ตามลิงก์ที่แนบด้านล่างเช่นกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการงานด่วน พร้อมสัมภาษณ์และเริ่มงานได้ทันที อย่าลืมกดปุ่มต้องการงานด่วนในหน้าเรซูเม่ที่คุณสมัครกับ JOBBKK ด้วยนะคะ เพราะหลังจากกดปุ่มนี้แล้ว เรซูเม่ของคุณจะมีสถานะต้องการงานด่วน ซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการเห็นถึงความพร้อมในการสัมภาษณ์และเริ่มงานได้ทันที ช่วยเพิ่มโอกาสให้คุณได้งานเร็วขึ้น เพราะจากสถิติแล้ว ผู้ประกอบการมีความต้องการผู้สมัครที่พร้อมสัมภาษณ์และพร้อมเริ่มงานได้ทันที สูงถึง95%เลยทีเดียวค่ะ แต่สถานะต้องการงานด่วนจะมีอายุ 7 วันเท่านั้น คุณสามารถกลับมากดสถานะต้องการงานด่วนได้อีกครั้ง หลังจากหมดอายุนะคะ สามารถติดตามงานด่วนทั่วไทย by JOBBKK ได้ทาง YouTube jobbkk.com ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ และถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ทาง Facebook Fanpage jobbkk.com หรือ Line Official @jobbkk.com อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ